สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ผมอยู่นะครับ โอเคนะครับ มีคนถามมาผมมาบ่อยว่าการเปลี่ยนชื่อและใส่ User หรือใส่รูปใน Zello เนี่ย ถ้าเขาติดตั้งมาใหม่เนี่ย มันจะทำการแก้ไขแบบไหน แล้วทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนทีละคลิปนะ ทีละคลิปนะ อันนี้เดี๋ยวสอนเรื่องของการใส่ของใส่รูป แล้วก็เปลี่ยนชื่อ User ใน Zello ที่ท่านท่านอาจจะติดตั้งมาแล้ว ท่านอาจจะติดตั้งมาตั้งแต่แรกแล้วก็ใส่ชื่อท่านนายสุดหล่อแล้วบางที เอ๊ะ ผมจะใส่รูปผมยังไง เพราะไม่เห็นมันมีให้ใส่รูป บางคนก็เวลาใส่ในสุดหล่อมันก็ขึ้นสอนเสือ บางคนขึ้นชื่อวิทูลก็ขึ้นด้วยตัว V มันจะมีตัว V ภาษาอังกฤษเขาสงสัย เอ๊ะทำไมมันขึ้นมัน V เวลาผมไปเข้าห้องอื่นแล้วเนี่ย มันขึ้นตัว V ห้องอื่นเขาก็ไม่ปลดตะข่ายให้ผมทำไมไม่ปลดก็ไม่รู้ โดยที่ผมก็มีชื่อเสียงเรียมนามนะ ห้องบางห้องเขาก็บอกว่าถ้าไม่มีรูปโปรไฟล์ ไม่มีรูปของท่าน เขาก็ไม่ปลดตะข่ายให้ท่าน แล้วก็ไม่ให้ท่านเข้าห้อง ถึงท่านจะมีชื่อนะครับ นะ ต้อง ต้อง ต้องแจ้งก่อน เพราะบางห้องเนี่ย ถ้าไม่มีรูปเด่นชัด ไม่มีรูปตัวจริงของท่าน เขาก็ไม่ให้เข้านะครับ แล้วก็ถึงจะมีชื่อก็ไม่ให้เข้านะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการว่าจะใส่รูปตรงไหนนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนชื่อยังไง โอเค เดี๋ยวมาเรามาดูที่หน้าห้อง Zello เห็นไหมครับหน้าจอนะ เดี๋ยวผมอาจจะไม่ได้มีเมาส์คลิกนะ แต่ผมเวลาผมกดเข้าไปมันจะมีวูบวาบสีเทานะครับ เขียนว่า Zello นะที่หน้าจอมือถือผมนะครับ กดเข้าไปครับ ปึ๊บ นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดก่อนเนาะ เปิดก่อนปุ๊บ อ่ะ ผมเปิดที่ห้อง user ที่สามแล้วกัน ที่ชัยวัฒน์ ที ที ซี ศูนย์สอง นะครับ ผมเปิดก่อน นี่ครับ มันก็จะเข้ามาในห้องตัวระบบ Zello ของผมแล้วนะครับ โอเค คราวนี้เวลามันเข้ามาห้องนี้ อันนี้เป็นห้องเพื่อนกันทุกที่นะครับ ที่ผมเป็นรองประธานกลุ่มอยู่นะครับ โอเค การแก้โปรไฟล์ยังไงนะครับ ท่านเห็นข้างบนตรงบนหัวเพื่อนกันทุกที่ไหมครับ มันจะมี เอฟ อี ศูนย์สี่ user สี่ รองประธาน โอเค ถ้าเราจะแก้ไขประวัตินะครับ เราแก้ตรงจุดนี้ก็ได้ ติ๊กตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ติ๊กตรงติ๊กที่แก้จากตรงนี้ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ หรือบางคนบอกว่า อ่ะ ผม back กลับไปก่อนนะ แกะลูกศรกลับนะครับ หรือบางคนบอกกดที่จุดสามจุดได้ไหม จดได้ครับ จุดสามจุดขวามือข้างบนนะครับ กดเข้าไปครับ นะครับ มันก็จะมีสถานะตัวเลือก clean นะครับ ออกจากการใช้งานปุ๊บไปที่ตัวเลือกครับ อ่ะ ไปที่มันจะมีเมนูประวัติย่อบัญชีลักษณะปรากฏเสียงปุ่มกดนะครับ ไปที่เมนูประวัติย่อครับ มันก็จะขึ้นโชว์แบบนี้มันเหมือนได้เหมือนกันนะครับ โอเค แล้ว back กลับไปก่อนนะครับ ลูกศรด้านบนขวาซ้ายมือนะ ตรงคำว่าชัยวัฒน์นะครับ กดเข้าไป กดเข้าไปนะครับ หรือบางคนบอกผมขี้เกียจเข้าไปจุดสามจุด ผมติ๊กตรงที่มีรูปและเครื่องหมายถูกสีเขียวได้ไหม ข้างบนเหนือคำว่าเพื่อนกันที่ที่เขียนว่า เอฟ บี ศูนย์สี่ ได้ครับ เข้าไปครับ นี่ครับนะโอเค สมมติผมแก้จากตรงนี้แล้วกัน ผมอาจจะไม่แก้จากตัวเลือกนะครับ บางคนไม่เอาพี่ พี่แก้ตัวเลือกดีกว่า มันจะได้ง่าย โอเค ผม back ไปก่อน ไปที่จุดสามจุดครับ ไปที่ตัวเลือกครับ นะครับ ไปหาเมนูประวัติย่อด้านบนครับคลิกเข้าไป นะครับโอเคการแก้นะครับตอนนี้เราไม่ยังเรายังแก้อะไรไม่ได้นะครับยังแก้ไม่ได้นะการแก้ท่านเห็นรูปปากกาขวามือด้านบนไหมครับต่อคำว่าชัยวัฒน์จุด ที ที ซี ศูนย์สอง อยู่ขวามือครับตรงใต้ปริมาณแบตเตอรี่ครับนะครับตรงนั้นนะครับคือการแก้ไขถ้ากดทีเดียวมันจะแก้ทั้งชื่อและก็รูปนะครับโอเคผมติ๊กเข้าไปก่อนครับติ๊กเข้าไปที่รูปปากกานะครับกดเข้าไปเลยครับเติมเข้าไปอ่ามันจะมีขึ้นมาแล้วมันจะมีเปลี่ยนมาเป็นคำว่าบันทึกแทนอันนี้เรายังไม่บันทึกนะเราจะแก้ไขรูปก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะ อ่าแก้ไขตรงนี้อ่าโอเคผมจะแก้ไขว่า user สี่ ออกนะนี่ คือท่านเอาเอาเอานิ้วท่านนะครับมาจิ้มที่หน้าจอเลยเห็นไหมครับเนี่ยมันจะวิ่งเลยแล้วมันก็มันสามารถแก้ไขได้โอเคเดี๋ยวผมจะแก้ไขตรงนี้นะตึมนะครับอ่า แก้ไขนะครับเราลบนะตึม อ่านี่แก้ไขหรือท่านจะใส่เพิ่มก็ได้ถ้าท่านบอกว่าท่านได้เพิ่งได้รหัสมาท่านจะใส่ เอฟ อี นี่ก็ได้เห็นไหมครับ นะกดไปที่ตัวหนังสือท่านเลย เอฟ อี เท่าไหร่อะไรก็ว่า เอฟ อาร์ เอฟ อี ศูนย์นู้นศูนย์นี้ได้เลยครับนะใส่คอมมานิดนึงครับต่อท้ายหรือบางคนบอกว่าผมอยากใส่ข้างหน้านะครับอ่าได้ครับเมื่อท่านทำอะไรเสร็จปุ๊บอ่านเมื่อกี้ user สามนะครับ user สองหรือ user สาม user สามนะครับสักครู่นะครับ นะครับโอเคนะครับอันนี้ผมยังไม่บันทึกนะปุ๊บท่านเลื่อนรูปลงมาครับท่านเห็นตรงคำ หัวบนที่เขียนมา username ไหมมันมีรูปกล้องอยู่ครับเห็นไหมใต้รูปผมนะครับทางซ้ายมือท่านติ๊กเข้าไปเลยครับปุ๊บ มันก็จะถามว่าให้ท่านถ่ายตรงนี้ไหม ถ้าท่านกดว่าถ่ายจากกล้องก็แปลว่ากล้องของท่านมือถือมันจะโชว์ขึ้นมาแล้วให้ถ่าย ให้ถ่ายรูปท่านนั้นเดี๋ยวนี้เลยกับเลือกจากคำภาพอันที่สองนะกับลบประวัติรูปภาพเลือกจากคำภาพก็สมมุติจะถ่ายมันก็โชว์หน้ากล้องขึ้นมาแบบนี้ครับเห็นไหมเห็นผมไหมนี่ก็คือหน้าผมเมื่อเมื่อเมื่อถ่ายหน้ากล้องเสร็จปุ๊บท่านก็กดตรงข้างล่างที่มันเป็นวงกลมอะครับวงกลมอะครับกดเข้าไปมันก็แชร์ไหนผมจะแก้ให้ดูนะ อืมผมติ๊กครับมีเครื่องหมายถูกนะ เห็นไหมมันก็จะเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับแค่นี้เองเลยนะครับถ้าท่านก็จะได้รูปท่านแล้วโอเคผมผมเข้าไปใหม่ผมเลือกจากคำภาพบ้างครับ ภาพมันมันจะมีไฟล์รูปได photo กดไปที่รูปครับ อ่าผมจะเลือกมาสักรูปหนึ่ง อาจจะเลือกรูปสักรูปหนึ่งอ่าเลือกรูปไหนอ่าผมจะเลือกอ่าเลือกเรื่องรูปอ่า อ่าตัวนี้ไม่ก็ได้อ่าเบอร์นารี่ปุ๊บ อ่าผมติ๊กถูกครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นเบอร์นารี่แหละในง่ายๆเลยครับนะข้างล่างก็สำหรับแก้ไอ้เกี่ยวกับฉันท่านก็แก้ได้นะว่าท่านอะไรยังไงตำแหน่งก็ลาดกระบังกรุงเทพมหานครอะไรก็แล้วแต่เมื่อท่านทำเสร็จเรียบร้อยใส่รูปเรียบร้อยนะครับข้างบนมันจะมีคำว่าบันทึกเห็นไหมครับตรงขวามือด้านลงด้านบนตรงใต้รูปแบตนะครับท่านก็กดบันทึกเลยแล้วมันก็จะกลับแล้วมันก็จะมีรูปหน้าท่านแบบหล่อๆสวยๆเลยอ่ะผมเข้าจากกล้องผมก่อนนะ นี่ครับ อ่าผมกดเข้าไปที่ปุ๊บกระปดเครื่องหมายถูกครับนะก็เข้าแล้ว เวลาผมทำเสร็จผมแก้อะไรเสร็จผมก็บันทึก บันทึกทุกอย่างเสร็จปุ๊บมันจะกลายเป็นรูปหน้าตัวนี้ แล้วก็ชื่อที่ท่านเขียนที่ username username ก็หมายถึงว่า เวลาท่านท่านท่านเข้าไปพูดไปคุยอ่ะถ้าท่านใส่ เอฟ อี ศูนย์ สี่ อะไรอะไรก็แล้วแต่ชื่อท่านน่ะมันก็จะโชว์หน้าโปรไฟล์ในห้อง Zello เวลาท่านเข้าไปคุยกับใคร มันก็จะชื่อเด้งขึ้นมาว่าท่านน่ะชื่ออะไรรหัสน้ำเรียกขานอะไรมาจากกลุ่มไหน เกี่ยวกับฉันก็น่าทางว่าท่านจะผมเป็นคนรักสนุกอะไรก็ว่ากันไปตำแหน่งที่ตั้งกับลาดกระบัง ท่านมีเว็บไซต์ไหมอ่าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับนี่นี่คือการแก้ไขนะโอเค ผมไม่แก้ไขนะเพราะผมมีรูปของผมแล้วผมก็ back กลับไปก่อนโอเค มันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมเพราะผมไม่ได้ทำการบันทึก ไม่ทำการบันทึกมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับในการใส่ user นะครับ แก้ไข user ชื่อ user ยู user นะครับ แล้วก็รูปนะครับ โอเค เราไปดูซิว่าถ้าผมอ่าสมมติว่าผมแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ รูปนี้เลยแล้วก็ user ศูนย์ user สี่เนี่ย แล้วถ้าสมมุติว่าผมไปดูในห้องว่า ผมจะ on ว่าอะไร ชื่อผมจะ on ว่าอะไรนะครับสักครู่นะครับ ผมดูนะ เฮ้เห็นไหมครับ อันอันที่บรรทัดที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ชื่อที่สี่เห็นไหม เอฟ อี ศูนย์ สี่ user สอง ขึ้นอยู่นะครับ แล้วก็ เอฟ อี ศูนย์ สี่ user สี่ ขึ้น เวลาท่านเข้าไปพูดไปพูดคุยกับเพื่อนๆสมาชิกในห้องกลุ่มต่างๆ หรือห้องเพื่อนกันที่เนี่ย ถ้าท่านแก้แถบบรรทัดบนที่เขียน username อะรหัสนามเลขขานท่านจะขึ้น เอฟ อี ศูนย์ สี่ อย่างนี้นะครับ ก็เหมือนพี่พี่ เอฟ อี หนึ่งสองหนึ่ง เห็นไหมมันจะขึ้นโชว์อย่างนี้ ถ้าท่านไปตั้งบรรทัดล่างบรรทัดที่สองที่เขียนมาเกี่ยวกับฉันนะครับ มันจะไม่โชว์ขึ้นบรรทัดแรกนะครับอย่างเงี้ย อย่างพี่ พี่ต่อจากพี่ เอฟ อี หนึ่งสองหนึ่ง เป็น Friend Everywhere เอฟ อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง เนี่ย เห็นไหมท่านตั้งด้วยตั้งตั้งตัวบางด้วยไหมครับ เอฟ อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง ข้างล่าง ท่านตั้งแบบนี้ก็ได้นะครับนะอย่างพี่หงทองนะครับศูนย์สี่เห็นไหมถ้าไปตั้งตัวล่าง เอฟ อี หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าอยากให้เห็นเด่นชัดก็ตั้งข้างบนแบบเนี้ยก็โชว์เลย มันก็จะโชว์ user เลยนะมีมีสมาชิกที่เข้ามาร่วมเยอะแยะเลยนะครับนะ ก็เนี่ยอย่างเงี้ย ผมให้ดูอย่างเนี้ย อย่างนายวีว่าอะไรเงี้ย เนี่ยเป็นรูปคลื่นแบบเนี้ยแล้วติดตะข่ายอยู่เนี่ยครับ รูปนี้ผมติ๊กเข้าไปดูนะ เนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยผมไม่ปลดตะข่ายให้นะครับ ทางกลุ่มที่จะไม่ปลดตะข่ายให้เนื่องจากอะไร เพราะผมไม่รู้ว่าท่านหน้าตายังไง เป็น บุคคลที่เป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าเป็นอะไรเราไม่รู้เลยนะครับ เพราะเราไม่รู้เขาตั้งเขาอาจจะตั้งมาถูกตั้งมาด้วยความตั้งใจแต่เราไม่รู้ผมก็จะไม่กดเชื่อถือให้ เพราะถ้าผมกดเชื่อถือเสร็จปุ๊บมันจะเข้าไปในห้องโดยไม่มีตะข่ายตอนเนี้ย ถ้ามีตะข่ายอยู่แบบเนี้ยนะครับ แบบท่านเนี้ยมีตะข่ายอยู่นะท่านสุดท้ายเนี่ย ท่านจะได้ยินแต่เฉพาะคณะกรรมการพูดนะครับ สมาชิกที่ไม่ได้เป็นคณะกรรมการที่ไม่ได้ติดดาวเนี่ย ท่านจะไม่ได้ยินเขาพูดกันว่าเขาพูดอะไรกันนะครับ ถ้าจะได้ยินเฉพาะพวกติดติดดาวเท่านั้น ต้องทำให้ให้พวกติดติดติดดาวเนี่ยเขาปลดตะข่ายท่านก่อนถึงจะเข้าได้นะครับ โอเค back กลับไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ การตั้ง การตั้งชื่อนะครับ การตั้งชื่อผมปิดก่อนเดี๋ยวมือเสียงเข้า การตั้งชื่อ user user ของตัวท่านเองนะครับนะครับทำทำขั้นตอนนี้เลยนะครับนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับนะ เป็นการแก้ไขรูปภาพ ใส่รูปโปรไฟล์ให้เห็นเด่นชัด ใส่ user ชื่อของท่าน ถ้าท่านยังไม่มีนามเรียกขานของกลุ่มต่างๆ ท่านก็ใส่ชื่อท่านเพราะๆสวยๆนะครับ แก้ไขไปก่อนแล้วก็ใส่รูปให้เห็นเด่นชัด เพราะบางกลุ่มเขาก็ต้องการ แสดงให้ท่านแสดงตัวตนนะครับง่ายๆว่าท่านเป็นใครมาจากไหนรูปหน้าตายังไงนะครับ วันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ